สวัสดีค่ะ หมวกทีมหมวกตกปลาหมวกพิมพ์ลายนะคะ วันนี้นะคะมารีวิวกับงานหมวกทีมนั่นเองค่ะ มาจากทีมงานของ Foggy นะคะ Foggy ทำมือโดยหน่อยสกลนะคะ เป็นลูกค้าที่เขามีโลโก้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ลูกค้าต้องการให้เรานะคะ พิมพ์งานพิมพ์โลโก้ลงไปบนหมวกนะคะ แล้วก็เลือกเลือกงานมานะคะ ก็คือสีหมวกนะคะ ทั้งหมดสี่สีนั่นเองค่ะ แล้วก็โลโก้นี้เป็นโลโก้ของลูกค้าเองนะคะ แล้วก็มีไฟล์ที่คมชัดที่สุดก็คือประมาณนี้เลยค่ะ ก็สามารถทำงานได้นะคะ ถ้ามองไกลๆก็จะสวยมากๆเลย เพราะว่าอันนี้เราตั้งใจทำงานนะคะ ให้เต็มหน้าหมวกเลย ส่วนงานหมวกนะคะ สีสีวันนี้นะคะ ก็จะมีสีดังนี้เลยค่ะทะแดสีเหลืองนะคะ สีเหลืองก็เด่นมาก สดพอๆ สีสดพอๆกับสีโลโก้เลยนะคะ สีเหลืองก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ตาข่ายเขาก็จะเป็นสีเหลืองด้วย ด้านหลังก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ ใครชอบสีสันสดใสนะคะ ก็ลองดูสีเหลืองได้เลยค่ะ อ่า สีต่อมานะคะ ก็คือสีเขียวนั่นเองค่ะ สีเขียวนี้ก็จะคุมโทนมาก คุมโทนไปกับ เอ่อ สีของหมวกเลย แล้วก็สีของโลโก้มากๆนะคะ นี่ค่ะ ของสีเขียวนะคะ ทุกใบนะคะ จะเป็นหมวกตาข่ายทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ได้งานไปนะคะ ก็จะเป็นหมวกแบบเดียวกันนะคะ แล้วเราก็มีแบบเดียวด้วยค่ะ เพราะว่าจะสามารถรีดงานได้นั่นเองค่ะ ส่วนอีกใบหนึ่งนะคะ ลูกค้าสั่งมาเป็นหมวกสีแดงล้วน แต่ว่าตอนนี้สีแดงขาดตลาดนะคะ เพราะว่าคนนิยมจริงๆจะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่เป็นแบบนี้เลยก็คือว่าหน้าหมวกนะคะ หน้าหมวกเป็นสีขาว ปีกหมวกสีแดง แล้วก็ตาข่ายด้านหลัง เขาจะนิยมเป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะสามารถปรับระดับศีรษะได้เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ เดี๋ยวให้ดูชิ้นงานนะคะ เพราะว่าสีนี้ลูกค้าเดิมสั่งสีแดง เราก็เลยขออนุญาตปรับเป็นสีแดงดำให้นะคะ งานจริงสวยมากๆนะคะ งานจริงสวยมากๆ เพราะว่าสีดำค่ะ พอเขาไปอยู่กับสีสีอ่ะ เขาจะเท่มากๆเลย แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ อันนี้คือหมวกลายพรางค่ะ และตาข่ายด้านหลังก็เป็นสีดำนะคะ นี่ ส่วนที่ปรับระดับศีรษะด้านหลังเขาก็จะเป็นโทนสีเขียวทหารนะคะ ใครที่ชอบหมวกลายพรางนะคะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ ทางร้านมีหมวกลายพรางเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็สามารถสั่งโลโก้ได้ค่ะ ถ้ามีโลโก้เองอยู่แล้วก็ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าจะสามารถทำงานได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่มีโลโก้นะคะ ไม่มีโลโก้ก็ลองมาคุยกันได้ค่ะว่า เอ๊ะ ชิ้นงานสามารถแก้ไขสามารถวางแบบได้หรือเปล่า ถ้างานไม่ได้ยากจนเกินไปนะคะ เราก็ทำแบบให้ดูได้ค่ะ แต่ถ้างานที่แบบต้องกำหนดต้อง fix มากๆจริงๆก็ถ้าลูกค้าอยากได้โลโก้ก็สามารถสั่งทางร้านให้กราฟิกนะคะทำงานออกแบบนะคะ อันนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาหรือจะสั่งทะสั่งทางทางที่อื่นก็ได้ แล้วก็ค่อยเอาโลโก้มาให้เราก็ได้นะคะ เพราะว่างานหมวกก็คือต้องใช้ไฟล์โลโก้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ขอบคุณทีมงานของ Foggy ด้วย งานเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะส่งให้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ